เฮ้ย นี่มันใช่ยางลบหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเนี่ย ยางลบอะ น่าจะไม่ใช่นะ โยนทิ้งไปเถอะ ก็เดิน โอ้ย เดินมาชิวๆ ว้า ทุกคนให้ดูเลยนะ ดูเองเลยนะ จะพลิกหน้าจอก็ได้นะ หรือจะล็อกหน้าจอก็ได้นะ ล็อกหน้าจอแล้วก็พลิกอะ พลิกแบบเนี้ย เออ พลิกอะ มันเหมือนเลขอะไรที่สุด อ่ะ เอ๊ะ มือบัง อ่ะ มันเหมือนเลขอะไรที่สุดฮะทุกคน เนี่ย รูปภาพที่ผมทำมา ทุกคนลองไปให้หวยนะ ทุกคนลองไป จะ เดี๋ยวหวยมันถูกอะ เออ เดี๋ยวหวย เดี๋ยวเผื่อหวยมันถูกอะ เออ ใครที่ชอบเรื่องหวยก็มาคลิปนี้เลยนะ ก็คนที่ชอบเรื่องหวยหรือคนที่ไม่ค่อยชอบเรื่องหวยแต่อยากได้เงินน่ะ เออ พูดอะไรไปลง พูดอะไรไปเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเคไหมคน ผู้ติดตาม 99 คนแล้ว รีบๆ เร็ว รีบๆ กัน รีบๆ กดติดตามกันเร็ว ยอดดูก็เยอะนะทุกคน แต่ทุกคนต้องเร่งการติดตามกดไลค์นะ ยอดดูก็เป็นกังวลอยู่นิดนึงนะ คอมเมนต์กับแชร์ด้วย ทำไมคอมเมนต์น้อยเดียวจัง ทำไมแชร์ 100 อัพ 160 อัพขึ้นเลย โอ้ ไปโรงเรียนผมก็ขนแขน stand up ขนแขน stand up เพราะยายมาเรียกปลุกไปโรงเรียน ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะ ใครปิดเทอมแล้วบ้าง ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะ โอเค เดี๋ยวถ้าถามว่าเราตื่นกี่โมง เดี๋ยวค่อยมาบอกคลิปหน้า โอเคไหมทุกคน ผมเหนื่อย